สมัยนี้นี่มีแต่ ข่าว ไปในทาง ไม่ดี ข่าว ปัญหาระหว่าง คน ปัญหา ผู้คน ปัญหาครอบครัว ปัญหา ลูก ปัญหาพ่อแม่ ปัญหา ในวงญาติ ปัญหาศาสนา พูดถึงข่าวยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยมีทุกแบบ เพราะเป็นยุคที่ ทำอะไร ถึงกันเห็นกัน ทราบข่าวกันได้ทันที ข่าวในเรื่องที่ดี ไม่ค่อยปรากฏ แต่ข่าวในเรื่อง ร้ายๆนี่อันนี้ เป็นที่น่าสนใจแต่ กระจายไป ได้กว้างขวาง ถึงกันเห็นกันได้หมด จนดูว่าสมัยนี้นี่ ใครที่จะทำความดี ดูกลายเป็นเรื่อง ไม่น่าเชื่อ กลายเป็นเรื่องที่ มีอยู่หรือมีจริงอยู่หรือ นี่แหละเราเกิดมาในสมัยปัจจุบันนี้เราก็ยังบาง หลายต่อหลายคนยังคิดว่า พระพุทธเจ้าจะมีอยู่จริงหรือ ไม่ใช่เขาแต่งขึ้นมาเพื่อ ให้คนอยู่ ให้คนมีความเกรงกลัว แล้วก็จะได้ปกครองได้ง่ายๆ อาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอุบายในการปกครองคนบางทีก็ยังว่าแบบนั้นก็มี <coughs> เพราะฉะนั้นร่องรอย การเคลื่อนไหวไปมาของพระพุทธเจ้าจึง เป็นเหมือนหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ที่จะทำให้คนรุ่นหลัง เชื่อหรือไม่เชื่อ อย่างน้อยที่สุดก็มีสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่อง ยืนยัน ความจริงว่าเคยเกิดขึ้นในครั้งนั้นครั้งนั้น หมู่บ้านนี้มีสถานที่แบบนี้มี ภูมิประเทศแบบนี้ที่อยู่ในเรื่องราวนั้นๆมี เพราะนั้นหลักฐาน ทางประวัติศาสตร์นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่ง หลักฐานทางประวัติศาสตร์อีกสิ่งหนึ่งก็คือการ ท่องจำจดจำ แล้วก็ บอก จดจำให้สืบเนื่องกันมา ทำให้ ความจริงเหล่านี้ไม่ตกหล่นสูญหายไป อย่างที่พระท่านสวดมนต์สาธยายมนต์ อย่างที่ท่านท่องปาฏิโมกข์ หรือผู้ที่จดจารึกพระไตรปิฎกอย่างนี้ก็เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์อีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นการจดจำ แต่ถ้าไม่มีสิ่งที่เป็นความจริงเป็นหลักฐานภูมิประเทศแม่น้ำ สิ่งปลูกสร้างหรืออะไรก็ตาม มา ยันกัน บางทีความน่าเชื่อถือในยุคคนที่พร้อมจะไม่เชื่อถืออยู่แล้วก็ ยิ่งไม่เชื่อถือเข้าไปใหญ่ แต่สำหรับผู้ที่ท่านประพฤติปฏิบัติธรรม เกิดผลขึ้นมา จาก คำสอน อันนี้ก็เป็นสักขีพยานในตัว ไม่ต้องไปบังคับไม่ต้องไปดู อย่างองค์หลวงตาเราอย่างนี้ ท่านไม่ต้องไปดูที่ประเทศอินเดีย ไม่ต้องไปดูว่าตรงนี้คือสถานที่ประสูติ คือสถานที่ตรัสรู้ปรินิพพาน <coughs> คือที่แสดงธรรมในครั้งนั้นครั้งนั้น แก่พระสาวกองค์นั้นองค์นั้นหลวงตาไม่ต้องไปเลย แต่ท่านกลับหนักแน่น ในคำสอนของพระพุทธเจ้า หนักแน่นว่าพระองค์มีอยู่จริง คำสอนเหล่านี้เป็นคำสอนที่เป็นความจริงล้วนๆเลย ไม่ได้เป็นคำสอน ที่แต่งขึ้นมาปรัมปราพอให้พวกเราได้ อยากจะ ปกครองได้ง่ายเพราะเป็นคนดีคนที่อยู่ภายใต้การปกครองเป็นคนดีไม่พร้อมจะสร้างพิษสร้างภัยขึ้นมาแก่สังคมส่วนรวม ท่านไม่ได้ว่าแบบนั้นโดยที่ไม่ต้องไป โดยที่ไม่ต้องไปดูหลักฐาน ทางสิ่งใดเพราะท่านทำหลักฐานขึ้นมาภายในจิตในใจของท่านเป็นพยานขึ้นมา เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นหลักฐานที่สำคัญที่สุดกว่าหลักฐานประเภทอื่น แต่อย่างนั้นหลักฐานแบบนี้ ก็ประกอบกันเพราะว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนอะไรขึ้นมา ท่านก็เอามาปฏิบัติให้เกิดขึ้นจริงในสมัยปัจจุบัน ไม่งั้นพวกเราไม่รู้จักข้อวัตรปฏิบัติวินัย ท่านสอนให้เคารพ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้น้อยท่านสอนให้ปฏิบัติต่อกันท่านสอนการตากผ้าย้อมผ้า อะไรก็ตามถ้าสิ่งเหล่านี้ที่สอนมาไม่เอามาทำ ก็สูญหายไป อันนี้ท่านเอามาทำ เพราะฉะนั้นความเคารพที่มีต่อคำสั่งคำสอน จึงสำคัญคือพยายามรักษาสิ่งที่ท่านได้ สอนสิ่งที่ท่านได้พาทำมา ท่านสอนแบบนี้ท่านพาทำแบบนี้เราเอามาปฏิบัติเพราะนั้นก็เป็นการ ทำให้เห็นว่าครั้งพุทธกาลกับครั้งนี้นี่ มีข้อแตกต่างกันน้อยมากสำหรับวงผู้ปฏิบัติ ผู้ที่เคารพในหลักธรรมคำสอนทั้งคำสั่งทั้งคำสอน คำสั่งก็คือวินัยคำสอนก็คือธรรม ท่านเอามาปฏิบัติให้เกิดผลจริงเพราะฉะนั้นเราจึงได้เห็นทางจงกรมเห็นที่นั่งภาวนาเห็นการอยู่ในป่าในเขา เห็นเครื่องใช้ไม้สอยที่ยัง เรียบง่ายอยู่ยังไม่ค่อยมีสิ่งต่างๆมาพลุงพลัง ยังมีสภาพให้เราพอเห็นอยู่ เพราะฉะนั้นร่องรอยเหล่านี้ถือว่าสำคัญ พร้อมที่ผู้มาภายหลัง จะได้เดินตามร่องรอยนี้ <coughs> องค์หลวงตาเป็นผู้หนึ่งเป็นพระที่สำคัญในยุคสมัยพวกเราที่มายืนยันในคำสอนเหล่านั้น เหมือนกับว่าถ้าไม่มีหลวงปู่มั่นไม่มีหลวงตาพวกเรายังจะเกิดความลังเลสงสัย เอ๊ะพระพุทธเจ้าสอนมาจริงหรือ ในตำราเขียนแบบนี้ไม่เห็นมีใครทำเลย ในตำราสอนไว้แบบนี้ไม่เห็นมีใครทำเลย อันนั้นก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มี ชีวิต ของความเป็นพระเปลี่ยนแปลงไปหมด ไม่ได้เหมือนกับในครั้งนั้นเลยที่ท่านสอนไว้ในตำรับตำราแบบนี้แบบนี้ <coughs> ก็จะเรียกว่าไม่มีสักขีพยาน เพราะฉะนั้นข้อปฏิบัติหรือสภาพความเป็นอยู่ขององค์หลวงตาของหลวงปู่มั่น จึงสำคัญมากสำหรับ อนุชนรุ่นหลังที่วันใดวันหนึ่งเกิด ความรู้สึกอยากจะประพฤติปฏิบัติขึ้นมา หาครูหาอาจารย์หาคำสอน ที่แม่นยำตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้ ทำให้เราเกิดความสงสัยอยู่ตลอดอันนี้ก็จะเป็นเครื่องทำให้เกิดความมั่นอกมั่นใจ การประพฤติปฏิบัติก็เป็นไปด้วยความมั่นใจ ไม่ได้ทำไปกังวลไปเคลือบแคลงสงสัยไป มีแต่ความลังเลว่าจริงหรือเปล่านะอย่างนั้นไหมอันนี้นี่ท่านทำในสิ่งที่เป็นเครื่องยืนยัน เพราะฉะนั้นการที่ผู้คนทั้งหลายได้เข้าไปกราบได้เห็นร่องรอยสิ่งที่หลวงตาท่านทำมา ทั้ง การสร้างวัดสร้างวาให้เป็นแบบของความเรียบง่ายไม่ได้เน้น วัตถุสิ่งของต่างๆไม่ได้เน้นอย่างนั้นเน้นแต่สร้างสถานที่อยู่พอเป็นพอไปเพื่อเน้น ภาคปฏิบัติเน้นการงานของการเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาอันนี้จึงเป็นหัวใจขององค์หลวงตา แต่ระหว่างที่ท่านเน้นเรื่องนี้เรื่องจิตภาวนา ซึ่งเป็นงานที่สำคัญที่สุดของความเป็นพระ ท่านก็ยังทำประโยชน์ให้แก่โลก อย่างที่เราได้เคยได้อ่าน ในหนังสือจะมีเขียนเป็น ไฮไลท์นะเป็นสิ่งสำคัญเลยเป็นคำของหลวงตาเอง ท่านบอก ท่านพูดเวลามีชีวิตอยู่นี้ เราจะทำความดีให้โลกทั้งหลายได้เห็น เป็นคติตัวอย่างอันดีงาม และทำด้วยความเมตตาสงสาร เพราะหลังจากนี้แล้ว ตายแล้วจะไม่กลับมาเกิดในโลกนี้อีกต่อไปเป็นตลอดอนันตกาล นี่เป็นคำที่องค์หลวงตาท่านพูด เพราะฉะนั้นจึงมีร่องรอยของการช่วยเหลือเกื้อกูล โลกอยู่สารพัดเลย ท่านมีโกดังโรงทาน มี อะไรมีใครที่เข้ามาขอรับ ความเมตตาท่านจะมีเลยข้าวสารอาหารแห้งแจกจ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเน้นมากเป็นอันดับหนึ่งก็คือ โรงพยาบาล ตลอดจนวัดวาต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องครูบาอาจารย์มาในท่านสั่งพระ จะต้องจัดของเต็มรถจัดข้าวสารอาหารแห้ง ใส่รถให้แก่พระ ให้แก่โรงพยาบาล เพื่อที่จะ นำไปสงเคราะห์สงหา ในส่วน เพราะฉะนั้นสถานที่เหล่านี้ สิ่งเหล่านี้จึงเป็นร่องรอยของความเมตตาเพราะท่านตั้งใจที่จะทำประโยชน์ให้โลกได้เห็น เพื่อเป็นคติตัวอย่างอันดีงาม ว่าผู้ที่สร้างแต่ความดีนะมี ไม่ใช่มีแต่ข่าวคราวสร้างความชั่ว คนนั้นฆ่าคนนี้คนนี้ทำลายคนนั้น คนนั้นแทงคนนี้ยิงคนนี้ฟัน ลูกทำร้ายพ่อแม่ เอาแต่เสพยาเอาแต่ไปค้ายาไม่สนใจขอให้ข้ารวยอยู่คนเดียวใครจะเป็นยังไงไม่สนว่างั้นเถอะขอให้ข้าได้เสพในสิ่งที่ข้าอยากอะไรอย่างนี้ เนี่ยเราจึงได้เห็นแต่เรื่องราวเหล่านี้การที่จะเห็นเรื่องราวของการสร้างความดีตั้งแต่เช้าจะหลดเย็นจะหลดค่ำ ทุกการเคลื่อนไหวมีแต่สร้างสิ่งที่ดีงามทั้งนั้นทั้งแก่ตนและแก่โลกเนี่ยมีอยู่หรือ จะมีอยู่หรือคนแบบนี้ไม่มีหรอก คนที่จะเอาทองคำเข้ามาให้บ้านให้เมืองให้มากถึง13ตันไม่มีอยู่หรอกถ้ามีอยู่ก็เพราะอยากเด่นอยากดังนะคิดไปแบบนั้นไม่ได้คิดว่าผู้ที่ทำความดีด้วยใจบริสุทธิ์ด้วยใจที่เมตตาไม่ได้คิดเรื่องชื่อเสียงเรียงนามไม่ได้คิดจะให้ใครมายกยอปอปั้นมีอยู่จริงว่างั้นเถอะเกิดขึ้นมาอยู่จริงไปดูได้เลยนี่สถานที่ร่องรอยมือร่องรอยการเคลื่อนไหวไปมาของท่านยังอยู่ครบถ้วนยังมองให้เห็นอยู่ทุก เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง นะเป็นสักขีพยาน เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นคติ แก่ลูกแก่หลานได้ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ได้เข้าไปเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้ดูได้เห็น โอ้นี่ทางจงกรมหลวงตาโอ้นี่สถานที่ที่ท่านมาเทศนานี่สถานที่ที่ท่านทำการสงเคราะห์สงหาใครเข้าไปก็ต้องมาใช้สิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ยังมีอยู่ยังจับต้องได้ยังเห็นได้ นั่นแหละเพราะฉะนั้นการได้ เรียกว่ารักษาร่องรอยเหล่านี้ไว้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ พระเจ้าอโศกเห็นไหมท่านทำ เสาอโศกไว้เพราะท่านตั้งใจที่จะรักษา กลัวคนจะไม่เชื่อว่าวันหนึ่งตรงนี้คือที่ประสูตินะเนี่ยเพราะบ้านเมืองเปลี่ยนไปเกิดโรคระบาดก็เปลี่ยนแล้วพอเกิดโรคระบาดปุ๊บคนเผ่นหนีออกจากสถานที่นั้นทำยังไงเนี่ยก็ใบไม้ทับถมขึ้นมา ย่อยสลายกลายเป็นดิน ทับถมไปทับถมมาสิ่งที่มีอยู่เดิมห่างไปแค่นี้ก็กลายเป็นต้นไม้ชายคาไปแล้ว ไม่ถ้าไม่ขุดไปไม่เห็นไปเนี่ยไม่รู้เลยว่านี่คือสิ่งที่มีอยู่ดั้งเดิม เนี่ยเพราะฉะนั้นซากทั้งหลายทั้งปวงที่ทับถมขึ้นมาจนไม่เห็นแล้วว่านี่คือสถานที่ประสูตินี่คือสถานที่ตรัสรู้นี่คือสถานที่ปรินิพพานแต่ยังอยู่ได้เพราะ สายตาอันยาวไกลของพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยท่านทำเสาอโศกไว้ขุดไปให้ลึก หินฝังหินที่เป็นเสาลงไปเพื่อให้เห็นจุดเหล่านี้จะต้องมีความหมาย ความหมายที่เกี่ยวโยงกับพระพุทธเจ้า เนี่ยท่านทำไว้หมดเลยเต็มไปหมดเลยว่ากันเถอะนักโบราณคดีชาวชาติตะวันตกเป็นผู้มาค้นพบ ผู้ที่อยู่ในสถานที่นั้นๆไม่รู้เพราะมีทับถมไปหมดแล้ว แต่ชาวตะวันตกเนี่ยเป็นผู้ที่ศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์ศึกษาอย่างมีหลักมีเกณฑ์ศึกษาแล้วมีการรักษาด้วยอันนี้ถ้าขุดไปแล้วเจออากาศจะทำปฏิกิริยากับอากาศของเหล่านี้จะเสียสภาพอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นก็จะมีวิธีรักษาไว้เพื่อคงสภาพเดิมแต่คงทน บางทีก็จำเป็นต้องทำให้เหมือนทำให้คล้ายกับสิ่งเดิมเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้มีโอกาสได้เห็นเป็นร่องรอยประวัติศาสตร์ว่านี่คือสถานที่อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นขึ้นมา นั่นแหละนี่ก็เป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้นพวกเรานี่โชคดีนะที่เกิดมาในยุคที่ทันหลวงตา ทันได้ยินได้ฟังธรรมะแล้วเกิดมาในยุคที่สื่อดี สื่อยังมีสามารถที่จะบันทึกเทป บันทึกเสียงบันทึกภาพวิดีโอขององค์หลวงตาได้อย่างน้อยร่องรอยประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องรักษาไว้สุดชีวิตจิตใจก็คือสื่อธรรมะนี่แหละที่จะทำให้ลูกหลานได้ทั้งภายนอกภายในสิ่งเราอื่นที่เป็นวัตถุเราก็พยายามที่จะรักษาไว้เพื่อเคียงคู่เป็นหลักฐานให้ปรากฏทั้งสายหูสายตาทั้งข้อธรรมะเพื่อจะได้เห็นว่าธรรมะของพระพุทธเจ้ายังมีอยู่จริงเมื่อพระสงฆ์สาวกในยุคปัจจุบันเป็นสักขีพยานแล้ว ก็เป็นเครื่องยืนยันไปถึงพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ และยังเป็นเครื่องยืนยันถึงพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นพระองค์นั้นพระองค์นั้นไปอีกที่เราสวดสัมพุทเทอัฐวีสั้นจะเนี่ยเราพูดถึงพระพุทธเจ้าเป็นล้านล้านพระองค์นะ เพราะว่าผู้ที่มาตรัสรู้ธรรมเพราะว่าอะไรความทุกข์เกิดขึ้นในโลกผู้จะแสวงหาความพ้นไปจากทุกข์ก็ย่อมมีอยู่ทุกกาลทุกสมัยเพราะฉะนั้นจึงมีพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นมาพระองค์นี้มาพระองค์นู้นมาแต่มีมาเป็นล้านล้านพวกเราไปอยู่ไหน มีมาเป็นล้านๆแล้วพวกเราไปอยู่ไหนพวกเราทำไมถึงได้ มืดบอดจนกระทั่งผ่านพระพุทธเจ้ามาได้เป็นล้านๆพระองค์พอมาถึงพระองค์นี้เราก็ยังจะมืดบอดอยู่ต่อไหมไปไหมนี่ก็เป็นข้อคิดเตือนใจได้ในทุกสิ่งทุกอย่างว่านี่คือสักขีพยานในครั้งนี้ไปถึงครั้งนั้นไปถึงครั้งโน้นไปถึงครั้งนู้นในอดีตแล้วจะไปถึงครั้งหน้าในอนาคตการได้ จากสักขีพยานอันนี้เพราะนั้นก็ฝากเป็นข้อคิดว่าผู้ที่สร้างแต่ความดีมีอยู่จริงผลของความดีก็ปรากฏขึ้นมาเป็นพระสาวกเป็นพระพุทธเจ้าผู้ที่สร้างบาปก็มีอยู่จริงผลก็ปรากฏขึ้นมาเป็นสัตว์ประเภทต่างๆที่เราเห็นได้ด้วยสายหูสายตาสัตว์ประเภทเหล่านี้แหละที่ยังเวียนวนอยู่ไม่มี อนาคตเลยว่าจะก้าวไปแบบไหนอย่างไรเนี่ยก็คือสัตว์ประเภทที่ใช้ชีวิตลุ่มๆดอนๆทำบาปมากกว่าทำบุญทำบุญน้อยนิดทำบาปเป็นส่วนมาก กับประเภทที่สร้างแต่ความดีตลอดทุกเมื่อเชื่อวันประเภทไหนจะไป แตกต่างกันอย่างไรนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะได้เอามาเตือนใจเราเอามาเป็นคตินี่ที่หลวงตาท่านว่าทำความดีเพื่อเป็นคติตัวอย่างแก่โลกนี่เห็นไหมก็คืออันนี้แหละคติว่าจะเอาแบบไหนจะไปแบบสุขคติหรือจะไปแบบทุกขติจะเอาคติแบบไหนอยู่ที่พวกเราเอาละวันนี้ก็สมควรแก่เวลา
รับพระพร ยะถาวริวหาปุราปาริปเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยถามณิโชติลโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
อายุโดภรโด
พระโดทิโร วันนาโดปฏิภาณโด สุขัสสดาจเมธาวีสุขังโสอธิคัจฉติ อายุรัตวาบลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโด ทีฆายุยาสวาโหติ ยัตถายัตถุปปาชติติ
ภวตุสัพ
สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาว ตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต